ค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่กันที่เราไปซื้อจากเพื่อนแล้วก็ ซื้อจากร้านสกุชชี่นะข้างๆโรงเรียนแล้วก็มีสลามด้วย จริงๆยังไม่ได้แกะให้ดูหรอก แต่คือเพื่อนเขาโทรมาในทางไลน์ก็ มันก็เลย ดับไปเลยนะ ต้องถ่ายใหม่ คือตอนแรกยังไม่แกะถุงหรอก ถ่ายไปแล้ว ยังไม่แกะถุงด้วย มีสกุชชี่2ตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นอะไรอะ มาร์ชเมลโล่เหรอ สโลด้วยซื้อมา 20 บาท มีไส้ด้วยนะ แต่มันไม่ไหลออกมา หอมมาก แล้วก็เป็น ปังอีทมีนะคะ ไส้สีชมพูเข้มสโลมากๆนี้ เลือกอันที่สโลที่สุด อันนี้เพื่อนเราขายสกุชชี่นะ กลิ่นก็เหมือนขนมปังแท้ๆเลยอะ หอมมากต่อไปเป็นสลามนะ แต่ จริงๆอยู่ในถ้วยนี้น่ารักมากๆแบบเต็มถ้วยเลยนะ ก็มาอยู่ในนี้แล้วเป็นสีม่วง หอมด้วย โอ๊ย ติดค้าง อันนี้เราก็ซื้อจากเพื่อนเหมือนกัน ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย 15 บาท เต็มถ้วยนี้เลย ก็คุ้มอยู่นะ เพื่อนบอกว่า เอามาก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยจ่าย มันก็ติดมืออยู่นะ แต่ถ้าเอาขึ้นมาขยำก็ติดมือ แห่ได้ด้วย <laughs> อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เฟล เหงื่อไหลเยอะมาก เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ยังไม่ได้อาบน้ำเลย การบ้านก็ยังไม่ได้ทำ โอเค เสียงนี่ฟินมากเลย ลองเล่นตรงพื้น ไม่ติดพื้นด้วย โอเคก็หมดแล้วนะคะ มีสควิชชี่2ตัว สโลทั้ง2อัน โอ้ยมือเลยสลาม แล้วก็มีสลามอีกหนึ่ง หนึ่ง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 เขาเรียกว่าหนึ่งอะไรอะ หนึ่งอะไรดี นั่นแหละ อีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็น3อย่าง โอเคก็หมดแล้ว ชัวร์ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันเยอะๆนะ โอเค สวัสดี บ๊ายบาย